ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เขาเรียกว่านิคริฮาวานะฮะจุดที่เป็นจุด ซึ่ง เจอเสาอโศก ที่มีแกะสลักเอาไว้ว่าเป็นที่ประสูติของ พระพุทธเจ้ากกุสันโธนะฮะนิคริฮาวากกุสันโธ นี่คือเสาอโศกดังกล่าวนะครับก็เขาขุดเจอแค่นี้จริงๆแล้ว ก็มีมากกว่านี้แต่ว่า เขาออกขึ้นมาแค่นี้ ซึ่งเสาอโศกอันต้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขุดเจอที่บึงข้างหลังนี่นะครับ มันมีอีกนะฮะแต่ว่าเขาเอาเฉพาะจุดสำคัญเพราะว่ามีรูปสลัก มีรอยแกะสลักของพระเจ้าอโศกไว้ แล้วเอาขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เจอพุทธรูปนะฮะ เจอพุทธรูปแล้วก็เอามาสร้างเป็นนี้ว่าไม่งั้นเดี๋ยวหายฮะนี่เป็นโบราณมาดูเสาอโศกนะครับ เข้ามาชมเสาอโศกที่ว่าเป็น จุดที่ประสูติของ พระเจ้า ของพระพุทธเจ้ากกุสันโธ นะฮะอันนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงกลาง นี่แหละเป็นช่วงกลางที่ว่าพระเจ้าอโศกในแกะสลักเอาไว้ เพราะสลักอันนี้เอาไว้เนี่ยสำคัญมากนะฮะจึงทำให้เราทราบว่าเสาอโศกตรงนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็อันนี้นี่เป็นช่วงกลางนะครับอันนี้เป็นช่วงปลายแล้วล่ะครับช่วงปลายแต่ปลายยังไงก็ยังใหญ่อยู่นะฮะ แล้วก็ เจอที่บึงข้างหลังนี่เอง ซึ่งหัวเสากับตัวเสาตรงส่วนอื่นก็คงจะจมอยู่ในบึงนี้นะฮะเขาไม่ได้ขุดขึ้นมา เอาขึ้นมาแค่ตรงนี้เท่านั้น ที่เขาบอกนะครับว่ามี อะไรที่นี่ มี แกะสลักเป็นอะไร อะไรอะไรก็แหมเขียนไม่หมดเลยนะฮะ มาที่นี่ตอนที่พระเจ้าอโศกมาที่นี่ตอนพรรษาที่20หลังจากครองราชย์แล้ว ก็คือช่วงที่มาลุมพินีนั่นเองพามาชมใกล้ๆนะครับอันนี้เป็น พระพุทธรูปที่ขุดเจอในบึงนี้เช่นกันนะฮะ นี่ก็เป็นโบราณวัตถุนะครับพอขุดเจอแล้วเขาก็มาสร้าง เป็นห้องไม่ให้ใครเข้ามานะครับตรงนี้เดี๋ยวพระพุทธรูปหาย ตรงนี้นะฮะตรงจุดเดียวกับที่ว่ามีเสาอโศกนี่นะครับ มองมาทางต้นเสานี้รู้สึกว่าเสาอโศกต้นนี้มีรูกลวงฮะ กลวงนะครับแสดงว่าตรงนี้ ติดกับหัวเสาแสดงว่าตรงนี้เป็นส่วนยอดเลย ติดกับหัวเสานะหัวเสาอโศกก็จะเป็นถูกแล้วฮะเขาเจาะเป็นรูลงไป หัวเสาอโศกก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับจะได้ไม่ขยับไปไหนอ๋อมีหน้าหัวเสาอโศก ถึงได้ไม่ขยับไปไหนนะครับตรงนี้เป็นหัวเสาพอดีนะฮะจุดนี้ตัวจุดปลายเสาที่สุดเลยแสดงว่าเสาต้นนี้ใหญ่มาก